รีวิวหนองคายพาทัวร์ให้ครบรสชาติร้านอาหารประจำถิ่นลองชิมสักหน่อย
อยากรู้รสชาติความฟินแบบดั้งเดิม ต้องมาลอง ข้าวจี่ทาไข่ จิ้มแจ่วมะเขือเทศจากร้านยายกี ตาตี๋ ข้าวเหนียวนุ่มๆ ย่างเตาถ่าน ชุบไข่หลายรอบจนหอมกรุ่น หอมอร่อยเตาถ่านแบบฟินๆ แค่ชิ้นละ ห้า บาท อย่าลืมจัดคู่กับไส้กรอกหมูปิ้ง กินแล้วต้องร้องว้าว ใครสายกินห้ามพลาด เดินมาถึงก็ได้กลิ่นหอมยั่วใจแล้ว รีบมาเช็คอินความอร่อยได้ตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ถนนมีชัย หน้าวัดหอกอง มาเร็วอร่อยก่อน หมูยอแม่ถ้วน เราใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความอร่อยที่สุด มาลองชิมแล้วคุณจะตกหลุมรักกับรสชาติ เป็นของฝากที่ประทับใจผู้รับ ส่งตรงทั่วประเทศ ทริปดีๆ กับกานตนาทัวร์ ความทรงจำที่ยากจะลืม พาคุณสู่โลกใหม่ของการท่องเที่ยว ร่วมสนุกสุดพิเศษที่ไม่เหมือนใคร แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้านะคะ